มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ราชกิจจาประกาศหลักเกณฑ์ช่วยเหลือเยียวยา ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า มีผล ห้า มีนาคมนี้ค่ะ เมื่อวันที่ สี่ มีนาคม เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศ กระทรวงสาธารณสุขเรื่อง หลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขการช่วยเหลือเยียวยา แก่ผู้ป่วยฉุกเฉินโรคติดต่ออันตราย ตามกฎหมายว่าด้วยโรคติดต่อ กรณีโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือว่าโรคโควิด สิบเก้า การระดมทรัพยากรและมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือเยียวยาและการจัดให้มีการส่งต่อผู้ป่วยไปยังสถานพยาบาลอื่น โดยมีรายละเอียดว่า โดยที่มีการประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่อง ชื่อและอาการสำคัญของโรคติดต่ออันตรายฉบับที่ สาม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยกำหนดให้โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ว่าโรคโควิด สิบเก้า เป็นโรคติดต่ออันตรายตามกฎหมายว่าด้วยโรคติดต่อ ดังนั้นเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมของสถานพยาบาล ตามกฎหมายว่าด้วยสถานพยาบาลในการช่วยเหลือเยียวยาผู้ป่วยฉุกเฉิน โรคติดต่ออันตราย ตามกฎหมายว่าด้วยโรคติดต่อกรณีของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือว่าโควิด สิบเก้า ตามมาตรา สามสิบสามทับหนึ่ง มาตรา สามสิบหก แห่งพระราชบัญญัติสถานพยาบาล พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติสถานพยาบาลฉบับที่ สี่ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อาศัยอำนาจตามความในมาตรา หก วรรคหนึ่ง แห่งพระราชบัญญัติสถานพยาบาล พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และมาตรา สามสิบหก วรรคสาม และวรรคสี่ แห่งพระราชบัญญัติสถานพยาบาล พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติสถานพยาบาลฉบับที่ สี่ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข โดยคำแนะนำของคณะกรรมการสถานพยาบาล ซึ่งออกประกาศไว้ดังต่อไปนี้ ข้อหนึ่ง ประกาศนี้เรียกว่าประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่อง หลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขการช่วยเหลือเยียวยา แก่ผู้ป่วยฉุกเฉินโรคติดต่ออันตรายตามกฎหมาย ว่าด้วยโรคติดต่อกรณีของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเเก้า หรือว่าโรคโควิด สิบเก้า การระดมทรัพยากรและมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือเยียวยา และการจัดให้มีการส่งต่อผู้ป่วยไปยังสถานพยาบาล ข้อ สอง ประกาศนี้ให้ใช้บังคับตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป ข้อ สาม ในประกาศผู้ป่วยหมายความว่าผู้ป่วยโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือว่าโรคโควิด สิบเก้า หมวดที่ หนึ่ง การช่วยเหลือเยียวยาแก่ผู้ป่วย ข้อ สี่ ภายใต้บังคับแห่งวรรคสอง ผู้รับอนุญาตและผู้ดำเนินการของสถานพยาบาลต้องจัดให้มี หน่วยคัดกรองผู้รับบริการที่เข้ามารับบริการในสถานพยาบาล ซึ่งหากคัดกรองแล้วพบอาการและอาการแสดงดังต่อไปนี้ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่า ผู้ป่วยดังกล่าวเป็นผู้ป่วยโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือว่าโควิด สิบเก้า วงเล็บหนึ่ง ผู้ป่วยมีอาการไข้ ไอ เจ็บคอ หอบเหนื่อย หรือมีอาการของโรคปอดอักเสบในรายที่มีอาการรุนแรงจะมีอาการระบบทางเดินหายใจล้มเหลว และอาจถึงขั้นเสียชีวิต วงเล็บสอง ป่วยด้วยโรคปอดอักเสบที่หาสาเหตุไม่ได้ และมีประวัติใกล้ชิดผู้ที่สงสัยติดเชื้อของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือว่าโรคโควิด สิบเก้า และอาการแสดงอาการของผู้ป่วยให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์วิธีเงื่อนไขหรือว่าแนวทางตามที่กระทรวงสาธารณสุขประกาศกำหนด ข้อ ห้า เมื่อคัดกรองผู้รับบริการและพบผู้รับบริการที่มีอาการและก็แสดงอาการตามข้อ สี่ ให้ถือว่าเข้าเกณฑ์การเฝ้าระวังเป็นผู้ป่วย ให้ผู้รับอนุญาตและผู้ดำเนินการของสถานพยาบาลมีหน้าที่ดำเนินการดังต่อไปนี้ วงเล็บหนึ่ง สถานพยาบาลประเภทที่รับผู้ป่วยไว้ค้างคืน วงเล็บกอไก่ จัดให้ผู้ป่วยสวมหน้ากากอนามัยและดำเนินการใดๆอันมีผลเป็นการควบคุมระงับหรือว่าบรรเทาอันตรายจากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือว่าโควิด สิบเก้า อย่างทันท่วงทีตามสมควรแก่กรณี วงเล็บขอไข่ จัดให้มีห้องตรวจโรคแยกกับผู้ป่วยทั่วไป วงเล็บคอควาย จัดให้มีห้องพักผู้ป่วยห้องน้ำเพื่อรองรับผู้ป่วยแยกกับผู้ป่วยทั่วไป วงเล็บงองู จัดให้มีการซักประวัติแล้วก็ปัจจัยเสี่ยงตามแนวทางที่กระทรวงสาธารณสุขประกาศกำหนด วงเล็บจอจาน แจ้งเจ้าหน้าที่พนักงานควบคุมโรคติดต่อทั้งนี้ตามหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขที่กำหนดตามกฎหมายว่าด้วยโรคติดต่อ วงเล็บฉอฉิ่ง จัดให้มีการเก็บตัวและส่งตรวจจากผู้ป่วยและส่งตัวอย่างส่งตรวจดังกล่าวไปยังห้องปฏิบัติการเพื่อวินิจฉัยโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโรคโควิด สิบเก้า ทั้งนี้ตามแนวทางและห้องปฏิบัติการตามที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์และกระทรวงสาธารณสุขประกาศกำหนด วงเล็บชอช้าง ผู้ป่วยต้องได้รับการบริการตรวจวินิจฉัยและก็ดูแลรักษา จนเต็มขีดความสามารถของสถานพยาบาลนั้นๆหากว่ามีความจำเป็นต้องส่งต่อผู้ประกอบวิชาชีพต้องให้การรับรองว่าการส่งต่อผู้ป่วยจะเป็นประโยชน์ต่อการรักษาของผู้ป่วยนั้น วงเล็บสอง สถานพยาบาลประเภทที่ไม่รับผู้ป่วยไว้ค้างคืน วงเล็บกอไก่ จัดให้ผู้ป่วยสวมหน้ากากอนามัยและดำเนินการใดๆอันเป็นผลเป็นการควบคุม ระงับ หรือว่าบรรเทาอันตรายจากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือว่าโรคโควิด สิบเก้า อย่างทันท่วงทีตามสมควรแก่กรณี วงเล็บขอไข่จัดให้มีบริการเพื่อรองรับผู้ป่วยแยกกับผู้ป่วยทั่วไป วงเล็บคอควายแจ้งเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อ ทั้งนี้ตามหลักเกณฑ์วิธีการ และเงื่อนไขที่กำหนดตามกฎหมายว่าด้วยโรคติดต่อ วงเล็บงองูแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อทำการส่งต่อผู้ป่วยไปยังสถานพยาบาลอันมีศักยภาพ ทั้งนี้ตามแนวทางที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดตามการตรวจวินิจฉัย ดูแลรักษาผู้ป่วยให้เป็นไปตามแนวทางที่กระทรวงสาธารณสุขประกาศกำหนด ข้อ หก ผู้รับอนุญาตและผู้ดำเนินการของสถานพยาบาลมีหน้าที่ป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือว่าโควิด สิบเก้า ในสถานพยาบาล ทั้งนี้ตามข้อแนะนำแนวปฏิบัติการป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือว่าโควิด สิบเก้า ตามที่กระทรวงสาธารณสุขประกาศกำหนดค่ะ หมวด สอง การระดมทรัพยากรและมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือเยียวยา ข้อ เจ็ด ให้ผู้รับอนุญาตและผู้ดำเนินการของสถานพยาบาลจัดหาทรัพยากรด้านบุคลากร อุปกรณ์ เครื่องมือเครื่องใช้ ยาและเวชภัณฑ์ ยานพาหนะ ให้เพียงพอและพร้อมต่อการช่วยเหลือผู้ป่วยตามขีดความสามารถของสถานพยาบาล การระดมทรัพยากรในการช่วยเหลือเยียวยาให้สถานพยาบาลสามารถดำเนินการช่วยเหลือได้เต็มที่ ตามศักยภาพสูงสุดของสถานพยาบาลนอกเหนือจากที่ได้รับอนุญาตตามกฎหมาย ข้อ แปด ในกรณีได้รับการประสานความร่วมมือเกี่ยวกับการช่วยเหลือเยียวยาผู้ป่วยจากสถานพยาบาลภาครัฐ สถานพยาบาลเอกชนหรือว่าหน่วยอื่นที่เกี่ยวข้อง ผู้รับอนุญาตและผู้ดำเนินการของสถานพยาบาลต้องให้ความร่วมมือแล้วก็จัดให้มีการช่วยเหลือเยียวยา ผู้ป่วยเพื่อให้พ้นจากอันตรายตามมาตรฐานวิชาชีพและขีดความสามารถของสถานพยาบาล หมวด สาม การจัดให้มีการส่งต่อผู้ป่วยไปยังสถานพยาบาลอื่น ข้อ เก้า เมื่อให้การช่วยเหลือเยียวยาผู้ป่วยตามหมวดที่หนึ่งแล้ว ถ้ามีความจำเป็นต้องส่งต่อหรือว่าผู้ป่วยหรือว่าญาติผู้ป่วย มีความประสงค์จะไปรับการรักษาพยาบาลที่สถานพยาบาลอื่น ผู้รับอนุญาตและผู้ดำเนินการของสถานพยาบาลต้องจัดการให้มีระบบการส่งต่อไปยังสถานพยาบาลอื่นตามความเหมาะสม โดยมีระบบป้องกันการติดเชื้อและแพร่กระจายเชื้อระหว่างการส่งต่อผู้ป่วยทั้งนี้นะคะ ตามหลักเกณฑ์วิธีการเงื่อนไขหรือแนวทางที่กระทรวงสาธารณสุขประกาศกำหนด ประกาศณวันที่ สาม มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม อนุทินชาญวีรกูล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ขอขอบคุณราชกิจจานุเบกษา และขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ